สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมโมชนอลตอนนี้ผมที่ลอนดอนสตรีทพัฒนาการนะครับ ผมเพิ่งก็อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกับโลตัสพัฒนาการนะครับ แล้วก็ใกล้กับโชว์รูม BMW ด้วย นะครับ นี่ครับ แล้วก็มุมนี้ก็ด้านข้าง รู้โอ้โห จุดสูงสุดเลยนะครับเนี่ย ใช่ใช่ ค่อยๆลงมา สวยมาก ประมาณนี้ได้ไหมครับ ได้อยู่เนาะ สวยสวย มุมดีมุมดี ใช่ ก็มีบริเวณด้านบนนะครับสวยๆเลย คมมาก นะครับภาพคมมาก นะเนี่ยฝั่งนี้ฟ้าขาวแล้วฟ้าเป็นสีฟ้าเลยนะ ตัดกันสวยๆเลยนะ คมๆนะครับ ด้านบนนี้จะมีคำว่าลอนดอนสตรีท
Background
ตอนถ้ามองมุมนี้ใช่ไหม ถึงจะได้ มุมนี้คมนิดนึง แต่ก็ติดต้นไม้เล็กน้อย นะ โอเคแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีแบบความเป็นสีน้ำตาลอยู่ เป็น เหมือนแบบก่ออิฐอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา ใช่ แล้วก็ด้านนี้ด้วย ใช่ใช่ เออโอ้โหเนี่ยครับบิ๊กเบนเข้าไป เจอกับบิ๊กเบน ใช่ ลอนดอนสตรีท มี MK มิยาสกิเลอสยามยาโยอิ เลอเปอร์ตีแล้วก็นาวโอเพนไม่เกี่ยวกับผู้ชาย ใช่ ใช่ ด้านล่างก็สวย มีทั้งนายแบบนางแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาถ่ายรูปที่นี่ นะครับตรงนี้ก็ ขลังอยู่นะเอาประมาณไหนดี ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่า ได้ทีนี้ก็ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรครับโชว์รูมรถไอออน ใช่ ใช่ครับ โลตัสพัฒนาการ นะครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย ตรงนี้ก็สวย ใช่ครับ ใช่ ไม่ได้มีแค่ด้านนอกอย่างเดียวครับด้านในก็มีด้วย สวยเพราะว่าเขาจะเริ่มแบบเหมือนกับขอบจะสีสดมากขึ้นเนาะ ตัดกับท้องฟ้าสีสวยมากเลยนะครับตอนนี้ ร้าน ผมไม่ค่อยได้ถ่ายดู สวยมากนะ จริงๆลายสวยมากแล้วก็อันนี้มีคาเฟ่อเมซอนแล้วก็มี เพชรอัดแล้วก็มี KFC นะครับ ลอนดอนสตรีทฝั่งนี้ก็มีนะ เผื่อใครไม่ทันมองฝั่งนี้ก็มี ใช่ แสงแต่แสงจ้ากว่า นะครับจ้ามากๆแรงขึ้นเรื่อยๆเลย นะ ต้องหุบเข้าไปครับใช่ ใช่ อาจจะได้แค่ด้านบน นี่นะมุมนี้ได้ นี่ เอาแค่คำว่าลอนดอนสตรีทใช่ไหม ได้อยู่ เพราะถ้าเอาหมดคือมันจะกินเฟรม นะครับแสงมันจะเข้าพอดีมันจะไม่ได้ ใช่นี่ ร้อย มีคนมา เรื่อยๆนะครับทั้งเข้าทั้งออก อ่ะทีนี้เราขึ้นไปด้านบน ไปครับไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ไป ครับ นี่ครับเพราะว่ามาถึงก็จะมี รถคันนี้ก่อนเลยนะครับ และมีธงอังกฤษด้วย นะครับผม ใช่ รวมถึงร้านยาโยอิด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่หมี
สวัสดีครับ
มีกับพร้อมกับแผนที่โลก นะครับผม แล้วก็หมีด้านข้างสีน้ำตาลด้านอีกด้านเป็นสีขาว นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ นี่ครับมีครบเลยครับ ทั้งสองเลยขับแท็กซี่อยู่ นะครับด้านหลังนะครับซุกอยู่นะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหม เนี่ยมองเข้าไปแล้วจะเจอเลยนี่แอบอยู่ โอเคครับ
โอเคเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ เดี๋ยวลงสะพานนี้เลยแล้วกันนะ ใช่สวยมากๆ มี Underground นะครับผมก็คือรถไฟใต้ดิน นะครับ ใช่ครับใช่ แล้วก็มีรถอันนี้นะสไตล์อังกฤษ แต่ ยังมีคนอยู่ในรถก็ปล่อยไปก่อน ไม่รู้จะออกเมื่อไหร่เหมือนกันแต่ปล่อยไปก่อน <laughs> แล้วก็มีทหารอังกฤษ อยู่ ได้เข้าไปข้างล่างนี่ก็จะเจอ ไปครับไปดูว่ามีอะไร นี่โอ้โหเหมือนดูอังกฤษเลยนะแพลตฟอร์ม A แพลตฟอร์ม B แพลตฟอร์ม C อะไร ใช่ใช่ ใช่เรามาโอ้โหเข้ามาลึกเลยนี่มาดูแม้กระทั่งเนี่ย The London Thames นะครับผม สวยนะครับอันนี้เป็น เหมือนภาพวาด ใช่ครับ ใช่ครับนี่ครับ อ่ะได้แล้วเข้าไปข้างในเหมือนเดิมเลยครับ ลอนดอนสตรีทนี่จะมีคำนี้อยู่นะ ลอนดอนสตรีท ได้เหมือนกับ นี่ครับ Underground นะครับผม เพราะใกล้ๆสีจะเข้มขึ้นถูกไหม พอถ่ายเต็มมาสีจางเลย <laughs> จางเฉยเลย นะครับไม่ยิงลองนั่งเล่นๆดูก็ได้นะ เนี่ยนั่งเล่นๆออกไปด้านนอกคุณก็เห็นเหมือนกันนี่เห็นไหมครับ ก็จะสะท้อนมาเลย ใช่ครับแล้วก็อันนี้เหมือนกับว่า รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสีฟ้าไอ้สีฟ้ามันของ <laughs> แม่น้ำเทมหรือว่าเทม สีเหลืองสีเขียวสีมูสีแดงสีโอ้โหเต็มไปหมด นะครับน้ำตาลก็มีสีเทาก็มีสีม่วงก็มีอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่านโหบางทีก็งงๆแทบไม่ทันเลยเนี่ยท็อตแนมอะไรเนี่ยโอ้โหใช่ไหม โอ้โห เยอะแยะได้ไปหมด นะครับ ใช่สไตล์อังกฤษนี่ครับแพดดิงตัน คุ้นๆนะเหมือนหมีใช่ไหมชื่อ แพดดิงตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไนท์บิดชื่อเหมือนคอนโดอันนี้นี่ไนท์บิด ใช่ใช่โอ้โหชื่อ นะครับ Temple วัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ North Greenwich North ก็เหนือ ได้คร่าวๆประมาณนี้ แต่ทีนี้ก็ขึ้นไปเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเขาไปหรือยังนะผมไม่แน่ใจนะ โอเค เนี่ยครับสวยมาก แล้วก็ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ใช่ รถสวยมากๆนะแล้วก็ จะมีทางเข้าเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้น นะครับผม ลืมไปว่าข้างๆก็มีอย่าลืมว่าข้างๆมีตู้โทรศัพท์ด้วยนะสีแดงๆใช่ครับแล้วก็ขึ้นไปเลยครับ ใช่ครับอันนี้เด็กชอบมาก นะครับผมเก็บใครมีลูกมีหลานนี่เอามาถ่ายรูปตรงนี้เยอะมากๆแต่มุมนี้ก็สวยมากเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยมุมนี้ก็สวย ใช่แอบอยู่ข้างในครับ โหไม่งั้นไม่เห็นเลยนะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะมี ที่นั่งสำหรับคนขับซึ่งผมก็ต้องค่อยๆค่อมใช่ไหม แล้วก็เข้าไปหมุนอย่างเงี้ยปุ๊บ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 โอ้โหบอกที่นั่งนี่แบบ เหมาะสำหรับเด็กมากๆนะครับผมคงไม่ไหวตัวสูงมาก นะครับก้มไปทีหัวจะโขกได้ นี่ครับอันนี้ก็สวยครับเป็น รถ ใช่คล้ายๆทรงมินิคูเปอร์นะ จอดอยู่ด้านใน นะครับผมต้องค่อยๆออกนะครับโอเค นี่ครับเพราะว่าคันนี้ครับรถมินิเนี่ยก็มีพี่หมีอีก2ตัว ตุ๊กตา2ตัวใหญ่ๆ
สวัสดีครับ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 น่ารักมากเลย โอ้ยน่ารักมากเลย หมีอะไรนะชื่อโบนัส ในทางข้างนะครับ นี่ชื่อโบนัสนะครับนี่ครับชื่อโบนัส นี่เป็นสีขาว ที่มีตัวสีขาวเลยใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค เดินล้อมรอบเลยครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาหมดเลย นะครับลอนดอนทรานสปอร์ต นี่ครับเป็นลอนดอนแบบชิงช้าสวรรค์ นะครับ โอเคโหขนาด ถังขยะยังสวยเลย ลอนดอนสตรีท นะโอ้โห ก็ นานๆผมได้มาทีนึง นะ จังหวะผมอาจจะดีก็ได้คือแบบไม่ได้คาดหวังว่าจะมาไม่คิดว่าจะได้มานะ ยังได้มา โหด้านนอกครับ ก็มีมุมสวยๆที่คุณอาจจะได้มาแล้วหรืออาจจะยังไม่ได้มามาซ้ำได้มาใหม่ได้ครับเขาให้เข้าฟรีครับไม่เก็บตังค์ ใช่ครับคือมันจะเหมือนเป็นสวน นะสไตล์อังกฤษ นี่ครับสวยมากจริงๆเมื่อก่อนนะมันจะมีแบบเหมือนน้ำพุหรือน้ำอะไรลำธารไหลๆลงมาด้วยนะอันนี้อาจจะแบบ อาจจะหมดฤดูหรือไม่มีน้ำหรืออะไรสักอย่างนะนี่ มี สิงโตอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับผม ชักอยากไปเที่ยวอังกฤษขึ้นมาแล้วสิ <laughs> ใช่ไหมล่ะโอ้โหล้อมรอบเลย นะครับ มุมสวยมากๆนะ สวนสวยมากนะครับ เนี่ยสวยมาก ใช่ครับอ่ะโอเคออกครับ ตัวไหนไม่รู้เปิดไป <laughs> นะโหร้านนี้แบบที่นั่งหรูหราอลังการมากๆโหอันนี้ก็ อะไรครับเนี่ย MK ครับ ซื้อเติมฟรี อ๋อใช่ใช่ใช่ โอ้โหประตูยังสวย ใช่ครับ MK ถูกต้องโหลอนดอนคาเฟ่ด้วย ใช่ครับ แล้วก็ตู้เนี้ยครับ ใช่มีแต่ตู้แล้วครับ โทรศัพท์ไม่มีแล้วเมื่อก่อนมีโทรศัพท์ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีนะเพราะว่าออกแล้วเนี่ยแล้วก็ตะปู นะครับผมไม่น่ามีแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ โอเคนี่ก็เห็นรถ ได้ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะโอเคครับ กับไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดนะครับผมที่ลอนดอนสตรีทนะครับพัฒนาการครับเขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับผมเราพบกันใหม่โอกาสหน้า เราไปพบกันใหม่โอกาส สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ